เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาได้พร้อมเพรียงกัน ธัมมัง
ธัมมัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ยาวะนิ
อกาลิโก เอหิปัสสิโก กรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสส ชาผู้ผ่านพบใจ ผู้มีพระคุณทุกรุ่นทุกวัยเชิญรับเอาไป แต่ล้วนส่วนบุญ อินพรหมยมยักษ์เพื่อเมืองเรืองศักดิ์ทรงเมืองการุณเพื่อนฝูงทั่วไป ที่ได้อุดหนุนเทพผู้ทรงคุณ จากตุโลกบาลมนุษย์และสัตว์ผู้แค้นเคืองขัดจองเวรล้างผลาญ บิดาข้าไว้ด้วยใจเป็นทานจงเกษมสำราญ เลิกไปเชิญรับกุศลที่ข้าแผ่ผลอุทิศส่งให้และจงสำราญเบิกบาน
ไม่เก็บที่สไลด์
ที่กดหน้านั่นแหละไว้ อันนี้เป็นเรือนแก้ว ที่พระเจ้าที่ เราบูชาแล้วก็จะได้มีส่วนบุญกัน เราเป็นพระแปลว่าบ้านแปลว่าเรือนเราจะได้เรือนแก้วเรือนแก้วบ้านแก้ว มาที่ แล้วก็ถือว่า สถานที่สำคัญ อันนี้ก็ถ้าเราไปที่พุทธคยานี่จะอยู่ที่ใกล้ต้นโพที่สุดเลยนะใช่ไหม ที่พระเจ้าท่าน จงกรม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เวลาทำดีอุปสรรคจะเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่ไม่กีดขวางไม่ไปขวาง พุทธชนะมาร มาอธิษฐาน
ติดแล้ว
เลยมาที่หลังอธิษฐานเยอะมานี่เลย
เอามา
อยู่ใกล้ๆแม่ไป อธิษฐานด้วยกัน
แล้วก็ในรัตนคราชจงกรมเจดีย์ ทำให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเวลาเดินจงกรมและอะไรแล้วสุขภาพ ดีอันเนี้ย
เดี๋ยวชิดดิตอนนี้ กลาง ไม่สวย
อันนี้ราชายตนะ
ไปเลยใช่ไหม ไปเลย โอ้ขึ้นตรงนี้เนาะ